จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ ถือว่าเป็นช่วงของการที่จะออกเดินทางไปท่องเที่ยว หลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ จังหวัดหลาย ๆ ภูมิภาคของประเทศไทยก็จะมีพื้นที่ที่สวยงาม พื้นที่ที่ต้องบอกว่าเรื่องของทะเลหมอกเรื่องของภูเขานี่คือมาอันดับหนึ่งเลยนะเรื่องของการท่องเที่ยว วันนี้เราก็เลยมีการคัดสรรสถานที่ท่องเที่ยวที่หลาย ๆ คนก็อาจจะโดนใจแล้วก็อยากจะไปเที่ยวกันด้วยนะคะ จุดแรกเลยสถานที่แรกที่เรานำมาแนะนำในวันนี้นะคะ จะชวนคุณผู้ชมไปเลยนะคะ ไปที่จังหวัดเลยไปที่ไหนไปที่เชียงคานนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือหลายคนก็คงจะรู้จักกันแล้ว เพราะว่าเขาจะมีวัฒนธรรม มีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เมืองเชียงคานเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดเลยนะคะ ที่น่าเที่ยวที่สุดก็คือช่วงหน้าหนาว เพราะว่ามีทั้งธรรมชาติที่สวยงาม มีวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่ยังคงเรียบง่าย แต่แฝงเอาไว้ด้วยมนต์เสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมนั่นเองนะคะ ก็หลายคนเคยไปนะคะ ต้องแตงเคยไปหรือยัง
เคยไปค่ะ เคยไปสองครั้งประทับใจมากเนี่ย
แสดงว่าประทับใจมากเพราะไปครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องไปครั้งที่สอง
ใช่ ไปซ้ำอีกรอบสองก็คือตอนเช้ามาเนี่ยก็คือเราได้มีโอกาสมานั่งรอที่ถนนคนเดินนะคะใส่บาตรตอนเช้าเช้าอากาศก็จะดีๆหน่อยตอนเย็นก็จะมีถนนคนเดินมีให้อ่าเที่ยวชมชิมช็อปค่ะแล้วก็
ค่ะนะคะ ซึ่งก็จะมีจุดชมวิวด้วยนะนะคะที่เชียงคานเนี่ยจะมีจุดชมวิวมีสถานที่ท่องเที่ยวนั่นก็คือภูเรือ
อืม
เป็นจุดชมวิวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดเลยนะคะ ซึ่งจากจุดนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคะก็จะได้เห็นแสงอาทิตย์แรกของวันที่สาดส่องนะคะลงมานะคะ บนทะเลภูเขานะคะ แล้วก็ในช่วงหน้าหนาวก็อาจจะได้พบกับทะเลหมอกปกคลุมด้วย ใครอยากจะปะทะกับอากาศหนาวๆแบบนี้ไปที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นอกจากจะมีทะเลหมอกแล้วยังมีทะเลภูเขาด้วยนะนะคะ เป็นจังหวัดที่มีภูเขาเยอะมากนะคะ
อืม
ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือนะคะ แล้วก็อำเภอท่าลีจังหวัดเลย เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่มาแรงสุดๆเลยตอนนี้สำหรับที่เที่ยวหน้าหนาวนะคะ
อืม
แล้วก็มีนะคะบ้านรักไทยด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งนะคะบ้านรักไทยนะคะ
อ่ะ ค่ะ
แม่ฮ่องสอนนะคะ เป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนานที่ยังคงหลงเหลือกลิ่นอายวัฒนธรรมของชาวยูนานเอาไว้ได้อย่างเต็มเปี่ยม อากาศที่นี่หนาวเย็นจนทำให้หมอกนี่คือลอยเหนือน้ำยามเช้าถือเป็นภาพที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ
อืม อ่าแล้วก็ต่อมานะคะก็ยังอยู่ที่แม่ฮ่องสอนแต่จะเป็นสถานที่นี้ก็คือปางอุ๋งค่ะอ่ามาต่อกันที่ปางอุ๋งเป็นที่เที่ยวหน้าหนาวเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับฉายาว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยนะคะพี่กุ้งที่นี่เขาจะมีบรรยากาศที่โรแมนติกมากๆมีทิวสนที่ล้อมรอบอ่างเก็บน้ำอ่าเอาไว้อย่างงดงามเลยทีเดียวเหมาะที่จะมาเที่ยวในช่วงปลายปีนี้นะคะสำหรับปางอุ๋งนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่ ของโครงการพระราชดำริปางตองสอง อยู่ในหมู่บ้านรวมไทย ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเอง นักท่องเที่ยวที่สนใจอ่ะก็ไปได้นะคะ เขาบอกว่าสวยสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย นี่ก็คือไม่ต้องไปถึงสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
เราไปเที่ยวที่ปางอุ๋ง
เที่ยวไทยให้ครบก่อน
อ่า
อ่านะคะ เอาจากปางอุ๋งนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่กันหน่อย ไปที่ไหนเขาบอกว่าแนะนำเลยที่นี่ก็คือม่อนกุ๊บกับนั่นเองนะคะที่เที่ยวหน้าหนาวในเชียงใหม่ที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูรวมทั้งเราด้วยนะคะ
อืม
ไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่
ค่ะ
ที่นี่เป็นหมู่บ้านชาวเขาลาหูนะคะ ที่เปิดบริการในแบบโฮมสเตย์นะคะ
อ่า
ขึ้นไปนอนพักบนภูเขากับชาวเขาแล้วก็ชมหมอกในยามเช้าๆ ฟินดีงามมากๆเลยนะคะนี่คือ
อ่าโอ้โห
ไม่ใช่เมฆนะ เป็นเป็นหมอกนะคะ
อืม
เป็นทะเลหมอกนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่อาอานาลาหูม่อนกุ๊บกับนะคะ หมู่บ้านตำบลกึดช้างนะคะ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละจุดนี้ถ้าหากว่าสะกดชื่อสถานที่ผิดไปเราไม่ใช่คนในพื้นที่ต้องขออภัยด้วยนะคะขออภัยด้วยนะเจ้านะคะ
อืม อ่า ค่ะ จากค่ะจากภาคเหนือนะคะ พี่กุ้งมาต่อกันที่ภาคอีสานบ้างนะคะ มาที่วังน้ำเขียวอยู่ที่โคราชนี่เองค่ะ เขาบอกว่าถ้าไม่อยากเดินทางไกลจากกรุงเทพแนะนำต้องที่นี่เลย แหล่งโอโซนของจังหวัดนครราชสีมาที่วังน้ำเขียว ที่นี่ก็จะมีทั้งลานกางเต็นท์ของอุทยาน แล้วก็เป็นของเอกชนให้บริการ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ไปนอนสัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์ และก็ทะเลหมอกยามเช้า ให้หายเหนื่อยจากการทำงาน เพราะว่าบางคนบอกว่าอยากมาเที่ยวเพื่อมาพักผ่อนอ่ามากับครอบครัวบ้าง
ค่ะ
กลุ่มเพื่อนบ้าง หรือว่าจะมากับคนรักของตัวเองนะคะ ก็คือตื่นเช้ามาก็จะได้เจออากาศที่บริสุทธิ์ แล้วก็มองเห็นทะเลหมอกยามเช้าเลยค่ะ สำหรับวังน้ำเขียวนะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาเลยนะคะ
ค่ะ ก็อยู่ที่จังหวัดประตูสู่ภาคอีสานนะคะที่จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีภูเขาเยอะมากเหมือนกันนะคะ จุดต่อมาที่เราอยากจะแนะนำนะคะ ที่จังหวัดน่านนั่นก็คือหมู่บ้านสปันนั่นเองนะคะ เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่ดูจะมาแรงสุดๆในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
เป็นหมู่บ้านอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ ที่นี่รายล้อมไปด้วยขุนเขาอย่างแท้จริง ราวกับว่าหมู่บ้านนั้นเป็นบริเวณแอ่งกระทะทำให้ที่นี่มีอากาศหนาวเย็นมีหมอกปกคลุมในช่วงเช้า แล้วก็มีทัศนียภาพที่สวยงามนะคะ ทำให้หลายคนเลือกที่จะเดินทางไปพักผ่อนไปชาร์จแบตให้กับตัวเองนะคะ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสปันนะคะ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนั่นเองนะคะ
อืมค่ะ ยังอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็คือที่นี่เขาคือดอยเสมอดาวค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของจังหวัดจังหวัดน่าน ที่ดอยเสมอดาวเนี่ยเพิ่งจะเปิดให้นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวได้อีกครั้งนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆเลยที่เราจะได้มองเห็นดอยเสมอดาวในยามที่สมบูรณ์ที่สุด เพราะว่าทางอุทยานเนี่ยเขาได้ปิดการท่องเที่ยวบนดอยเสมอดาวไปหลายเดือน เพราะว่าให้ธรรมชาติได้ฟื้นฟูตัวเองนะคะ ที่ดอยเสมอดาวก็ตั้งอยู่ในอำเภอนาน้อย เขตอุทยานแห่งชาติศรีน่าน จังหวัดน่านนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดเชียงราย ที่เที่ยวที่แห่งนี้ก็คือดอยผาฮีนะคะ ดอยผาฮีจังหวัดเชียงราย ที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของกาแฟแล้วทิววิวธรรมชาติที่งดงาม ด้านบนนี้นะคะ ก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของชาวเขา ซึ่งก็เปิดรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมรวมถึงความงดงามของธรรมชาติที่นี่เลยนะคะ ก็ที่ตั้งดอยผาฮีนะคะ ก็จะอยู่ที่บ้านผาฮี ตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายค่ะ
ค่ะ แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือที่จังหวัดเลยที่ภูทอกนะคะ สัมผัสอากาศที่หนาวเย็นทะเลหมอกธรรมชาติที่สวยงาม รายล้อมแล้วก็ชมวิวในแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ
อืม
ชอบสถานที่ไหนหรือว่าสะดวกที่จะไปจุดไหนก็ไปเที่ยวกันได้เลยนะคะ เพราะว่าจุดแต่ละจุดนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นสถานที่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ และที่สำคัญก็คือทางรัฐบาลเขาก็มีการสนับสนุนกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเศรษฐกิจฐานรากที่จะทำให้ชุมชนนั้นเกิดมีการหมุนเวียนเรื่องของเงินในการท่องเที่ยวด้วย และนอกจากนั้นเขายังมีการออกแคมเปญออกมาด้วยนะในเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
และที่สำคัญสำหรับใครที่อาจจะยังไม่ได้ไปรอเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลวอลเล็ตเติมเงินก่อนแล้วก็ไปใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าก็อยู่ภายในอำเภอในบัตรประชาชนนะนะคะก็
อืม ก็ซื้อของอุปโภคบริโภคขึ้นรถไปด้วยก็ได้อ่ะ
ค่ะ